ตื่นมาคุย
แขกเราในเช้านี้คนต่อไปศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตรานะครับประธานกรรมการบริษัทแอปโคอรุณสวัสดิ์นะครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ต้องขอเกริ่นนิดนึงคุณผู้ชมว่าเรื่องของเข่าเสื่อมเนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่จริงๆเราได้คุยเรื่องนี้มาเป็นเดือนไม่ใช่สิเป็นปีด้วยซ้ำไป แล้วมันเป็นสิ่งที่บางคนบอกว่าอ๋อ แค่เป็นก็กินยาหรือว่าแค่เป็นก็เดินเหินแบบนี้หรือออกกำลังกายท่านี้แต่ไอ้ที่มาที่ไปคุณต้องเข้าใจก่อนว่ามันคืออะไรนะก่อนที่คุณจะมาหาวิธีแก้นะครับซึ่งผู้ที่เข่าเสื่อมเนี่ยมันเกิดขึ้นจากหลายสาเหตุมากเนี่ยเรามีเวลาประมาณ
อ่า
เจ็ดแปด นาทีขอเวลาคุณผู้ชมประมาณ เจ็ดแปด นาทีด้วยกันแล้วเราพยายามที่จะอธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะครับเอาแบบง่ายที่สุดเลย
ค่ะ
ครับ
มันเกิดจาก อะไร
ครับ
การ
ก็ใช้ใช้งานเยอะเกินไป
ครับ
นะฮะใช้ใช้มากเกินไปหนักเกินไป
อือฮึ
แล้วก็เสื่อมเนี่ยมันเกิดขึ้นทุกคนนะฮะอายุ
ครับ
ค่ะ
เยอะมันก็เสื่อมยกเว้นคุณวู้ดดี้ยืนทอดกระทะทุกวันอาจจะไม่เสื่อมก็ได้
ยืนใช้กระทะทอดกระทะ
ยืนทอดกระทะ เมื่อกี้เมื่อกี้อาจารย์บอกว่ากระทะเป็นยังไงบ้างอ๋อกระทะ
ทอดไข่
เออ
มันดีครับตอนนี้
อาจารย์ดังจากกระทะมาก
อาจารย์ก็ติดตามเออ
ครับ
เออ
เลย
แล้ว
ค่ะ
ยืนก็เสื่อม
ครับ
นะ
อาจารย์ค่ะ ขอถามหน่อยว่าคนอายุเท่าไหร่ถึงจะเริ่มเสื่อม
ก็สี่สิบขึ้นไปนะฮะถ้าผ่านใบทองก็จะเป็นมากหน่อย
อืม เห
ครับ
ผู้หญิงจะเป็นมากกว่าผู้ชายนะครับ
รอคะ
เอาเหรอคะ
อ๋อ
แล้วจริงๆไอ้เสื่อมที่ทำให้ทรมานก็คือว่า กระดูกอ่อนที่
ครับ
ค่ะ
เป็นข้อต่อ
ค่ะ
ระหว่างข้อต่อสองข้อเนี่ยมันเสื่อมไปแล้วกระดูกเริ่มขัดกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นทุกคนต้องเป็นแน่นอน
ซึ่ง ใช่ครับใช่ครับ
ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ถูกไหมฮะโรค
อาจจะมากหรือน้อย
ใช่ครับ
กระดูกเสื่อม
อาจจะเจ็บไม่เจ็บแค่นั้นเอง
ค่ะ
อ่า
อ๋
อ่าครับ
แล้ว แล้วอย่างนี้เรามีวิธีการป้องกันไม่ให้
อ
ที่ผ่านมาเขาก็ใช้ยานะครับใช้ยาแล้วก็ฉีดหลอดเลือดเข้า
เกิดหรือเกิดช้า ค่ะ
ครับ
ข้อเข่า
อือฮึ
ฉีดยาเข้าไปที่ข้อเข่าด้วย
ค่ะ
หรือและในที่สุดถ้ามันไม่หายมันก็ต้องใช้วิธีการผ่าตัดเพื่อเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเข่าเนี่ยเปลี่ยนเข่านะครับ
ค่ะ เจอผู้ใหญ่หลายท่านเลยที่ผ่านการผ่าตัดมาเยอะ
อาจารย์
อืม
มากเลย
อ๋อแ
ครับ
นะจริงๆ
ต่อยากรู้ว่าก่อนจะถึงสี่สิบเนี่ยคือสี่สิบเนี่ยเป็นตัววัดแล้วว่าถึงแน่ๆว่าข้อเข่าจะเริ่มเสื่อมแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยยี่สิบ
ครับ
สามสิบเลย เออการใช้งานเยอะๆมันก็คือส่งผลให้ว่าคนนี้จะเป็นใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ แน่นอนครับคนที่ออกกำลังกายมากกว่าคนอื่นเนี่ยมากเกินไปก็มีโอกาสมาก
อืม ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยาซุมบ้ายังไง
อะไรบ้างอะคะ
ฮะ
โอ้อะไรวะ
คนเต้นซุมบ้า
ใช้ท่าเดียวท่าเดียวตลอด
อ๋อ
อ่านั่งท่าเดียวตลอด
อ๋อนั่งท่าเดียวตลอดไม่เปลี่ยนท่า
อ่าครับ ครับ
อาจารย์คะ ขอถามนิดนึง สมมติว่าถ้าเรานั่งขัดสมาธิ
โอ้
ครับ
นานๆ อาจจะไม่ได้นานมาก แล้วพอยืด โอ๊ยเจ็บ
โอ
ใช่ครับ
แล้วพอ้ยืดนานๆ โอ๊ยต้องงอ โอ๊ยเจ็บ อย่างเงี้ยเป็นปะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
ธัญญา
อีกหน่อย
นี่ไง
เป็นเหรอ
อีกหน่อยก็จะลามไปเรื่อยๆครับ
เวลานั่ง
สมมติว่าถ้านั่งแบบงอขาแบบไม่ได้นานมากเลยนะ
เออ เออ
ครับ
สักระยะหนึ่งอะ
มันง้างยากแล้วว่าอาจารย์
แล้วก็แบบพอมาอ๋อ
ครับ
โอ๊ยมันต้องค่อยๆ อย่างเงี้ย
นั่นอาการเริ่มแล้วครับ
โอ๊ยอาจารย์
เอาแล้วควรจะยังไงอะคะอาจารย์ชีวิตประจำวันเราควรจะยังไงสลับ
ครับ
มันแล้วมันจะเจ็บ
ได้เลย
ก็
ที่เข่าเลยใช่ไหม
ที่เข่าใช
ครับ
อ๋อผมแล้ววุฒิก็จะว่าขาปวดหรืออะไร
่
ครับ
เข่าเลย
มันก็จะมีอาการบวมร้อนแรง
ที่เข่า
โอ้ยนี่ไม่เคย
ขึ้นมานะครับ
อันนี้ยัง
ร้อน
เจอ
ไม่เป็น
แรง
ร้อนแดงขึ้นมานะครับซึ่ง
อันนี้ยังไม่เป็น แดง
อาจารย์รบกวนแนะนำพวกเราหน่อยได้ไหมคะว่าชีวิตประจำวันเราควรจะใช้เข่ายังไงให้ถูกต้องอะค่ะ
อืม
ก็ อย่าให้มากเกินไปนะครับอย่าให้มากเกินไปผมว่าเป็น
อย่าใช้งานมาก
common sense
มากเกินไปนี่คือยังไงอาจารย์
อืม
ก็อย่าใช้ ท่าเดียวกันอย่าใช้โหมมากเกินไปนะครับ
ครับ ครับ
ก็เวลาที่พอเริ่มรู้สึกว่าเมื่อยก็ก็หยุดพักนะครับ
อืม
ก็เปลี่ยน
อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยเราเราสามารถที่จะดูแลข้อเข่าได้
ท่า
ครับ
ถ้าเรารู้ต้นเหตุว่ามันเกิดขึ้น
ครับ
ค่ะ
จากอะไร
อืม
ก็อย่างที่ว่าที่มันปวดก็เพราะว่าข้อไอ้ระหว่างสองข้อเนี่ยมันมีกระดูกอ่อน
ครับ
ที่เหมือนกับฟองน้ำ
อือ
ค่ะ
คอยซับการขัด
ฮึ
ครับ
กันอยู่
อืม
ค่ะ
แล้วเมื่อมันเสื่อมมันก็จะมีปัญหานะครับ
ครับ
ทีนี้วิธีการที่เราพูดถึงเมื่อกี้นี้ก็เป็นวิธีการรักษาปลายเหตุ
ค่ะ อือฮึ
ครับ
วิธีการรักษาต้นเหตุก็คือใช้ร่างกายของเราเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาให้
ครับ
ค่ะ
มันสมดุล แล้วร่างกายของเราจะดูแลสุขภาพด้วยตัวเราเอง
อืม
นะครับ
อ๋อ
วิธีการที่เราทำก็คือเราใช้สารสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกอาหารทั้งนั้น
ครับ
แต่ละตัวนี่มีองค์ประกอบซึ่งสามารถไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว
ครับ
แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้เรา
อืม
อืม
ค่ะ
แล้วก็ทำให้มีกระดูกอ่อนเกิดขึ้น แล้วก็ลดอาการปวดตรงนั้นด้วย
อืม
อ๋อกระดูก
นะครับ
และ
อ่อนจะช่วย
แล้วแล้วอย่างงี้เกิดเราเริ่มมีอาการแล้ว
ครับ
เรา เราสร้างภูมิทันไหมคะ?
ทันครับ
อ๋อ
แก้ไขได้ครับ เราลอง
อ๋อ
ค่ะ
มาดูเราลองมาดูภาพภาพหน่อยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ภาพที่จะเห็นชัดๆนะฮะ
อัน
อ่ะ
ภาพของ
นี้คือเป็นคนที่ ค คนที่รักษากับอาจารย์ใช่ไหมคะ?
เอ่อเราไม่เรียกว่ารักษาแล้วกันนะฮะก็เป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งใช้รับประทานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คน
อือฮึ
ก็หาย
ที่หนึ่งรู้สึกจะเป็นคุณเยาวภาใช่ไหมฮะ
ก่อนก่อนที่ไปถึงตรงนั้นนะฮะโอเคที่ผ่านมาก็คงจะถามว่าแล้วแล้วถ้าหากว่าเราใช้วิธีการนี้
ค่ะ
แล้วมันจะหายไปมากน้อยแค่ไหน
อือฮึ
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยทุกๆเดือนเนี่ยจะมีคนใช้เพิ่มขึ้นเป็นพันๆคน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สองสามปีที่ผ่านมาผมว่าเป็นหมื่น
ครับ
เรามาดูลองดูข้อคนที่เข้าเข้ามานะครับ
ครับ
วันนี้เป็นวันที่เราเอ่อ รวมพลคนเคยเป่าขวด
คนเคยเป่าขวด
คืออะไรอะคะ เป่าขวด
คน ปวดเข่าไงครับ
อ๋
อ๋อ อาจารย์
ครับโอ้
อ โอ๊
เปา
คนเคยเป่าขวดคุณผู้ชม
ย
ก็คือคนเคยปวด
มีการผวน
ปวดเข่า
เข่า
ครับ
เออชอบซื้อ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 
เอียดอาร์ตกอบแก
ครับ
แล้วยังไงคนที่มา
รบน่ะเนาะ
แล้วก็เข้ามาแสดงในสิ่งที่เขาทำไม่ได้นะอย่างกรณีนี้
ก๊อบแก๊บ
โอ้ดูสิ
กระโดดได้แล้วนะครับขณะที่เขาเดินที ก่อนหน้านั้นเดินไม่ได้ครับลองฟังเสียงนะครับ
ไม่ได้เลย
ก็เป็นที่สุดแล้วบวมเดินไม่ได้ ต้องอุ้มใส่รถไปหาหมอ คุณหมอวินิจฉัยว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม แล้วก็รักษาด้วยการเจาะแล้วดูดเอาน้ำออก ซึ่งทรมานมาก ก็ไปพบผลงานวิจัยของแอปโก้ อาการปวดน้อยลงมาก ประหลาดใจเลยอะ ประหลาดใจว่าเอ๊ะ ทำไมอาการมันดีจัง
อืมอาการทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
วิ่งได้เลยค่ะ กระโดดจ้ำก็ได้ค่ะ จะกระโดดให้ดูเดี๋ยวนี้ก็ได้
แม่เจ้า โอ้ยอย่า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 ผมไม่มีอะไรนะฮะ
มีอาการบวม
อืม
ครับ
ปวด
อืม
โอ
ก็
้
ครับ
และยังไงต่อครับคุณหมอ
อีกอีกรายหนึ่งนะครับจะเห็นอีกรายหนึ่งก็คือกรณีที่เขาเดินไม่ค่อยไหว
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ไปลองช้ำสักพักหนึ่งเขาเต้นฮูลาฮูปให้ดูได้
อืม
ฮูลาฮูปได้เลย
นะฮะลองดูนะครับ คราวนี้เป็นของคุณสมจิต
แบบเข่าตึง
ครับ
คนทางขวาเนี่ยครับ
ตลอดเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็พบว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม
เดิมทีงอเข่าไม่ค่อยได้
เออ
ไปสองครั้ง แล้วหลังจากนั้นเอ๊ะมันไม่ดีขึ้นเลยเออไปฝังเข็มมาเกือบสิบครั้ง
ครับ
พอหลังจากนั้นก็มันก็ไม่ดีก็
อ๋อการถอดการใส่อย่างเงี้ยเหรอฮะ
แสดงว่าคอ
เลยหยุดเออได้ข่าวว่ามีสมุนไพรแบ
เข่าในงอได้แล้วสบายมาก
อ๋อ
บดีๆ ที่จะทานแล้วทำให้
อ๋องอ
งอได้
เราดีขึ้น
ยืด
ดูสิ
คือเราไม่ได้เชื่อง่าย ๆ แล้วใครมาบอกก็จะเชื่อทุกเรื่องไม่ใช่นะคะ
โอ้ยอยากเอาไปให้แม่ลอง
ครับ
ต้องพิสูจน์ค่ะ
อืม
แล้วต้องมีผลงานวิจัยรองรับ
นี่ครับ
ต้องทดลองด้วยตัวเอง
เดิมทีเดิน
คุณลูกไม่ได้
เวลามันเป็น
ไม่ไหว
เลยเหรอะคะ
จริงๆมันต้องทรมาน
ไอ้ที่อาการที่เราเคย
ครับ
เนาะเรา
ปวด
ใช
ไม่รู้ว่ามันจะ
เข่านะคะ
่
เป็นยังไงไง
แล้วทำไม
ยิ่งเจ็บมากแล้วมัน
ทรมานมาก
มันดีขึ้น
ง้างตึงไม่
เราเห็นผู้ใหญ่
ตึงเข่า
ได้
คุณ
บ่นกันเยอะแล้วเราเองก็บอกว่าเอ้ยเราคงไม่เจอหรอกปัญหาเนี่ย
ก็ไม่ตึงละเดินทางกับข้าวได้ตลอดไม่ต้องรอนาน
คุณภาพชีวิตมันเสียไปหมดนะคุณวู้ดดี้
ออกกำลังกายก็ได้เมื่อก่อนไม่ได้เลย
คุณหมอผมเล่นเวทแล้วผมก็มีบางท่าที่สควอตอย่างเงี้ยผมก็เริ่มจากเป็นห่วงแล้วนะว่าเอ๊ะ
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
อายุมากกว่า
มันลง
เปลี่ยนเปลี่ยน
นี้พอสี่
เข่า
เปลี่ยนท่าบ้างก็จะดีครับ
สิบกว่าแล้วมันจะ อะไรนะ
เปลี่ยนท่าบ้างก็จะดีครับ
เปลี่ยนหนึ่งคือเปลี่ยนท่า
ครับ
อย่างเช่นการเดินเหินคนเราจะเปลี่ยนท่ายังไงคุณหมอ
ก็ <laughs> เปลี่ยนท่ายังไงท่าเดินทุกคนมันคงจะเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ก็เดินให้มันน้อยหน่อยแล้วกันนะฮะถ้าหากเริ่มมีความรู้สึกอย่างนั้น
ครับ
พักบ่อยขึ้น
ขึ้นขึ้นลงบันไดเหรอครับขึ้นลงบันไดเหรอ
ครับ ขึ้นลงบันไดก็ปัจจุบันเนี่ยคนขึ้นลงบันไดก็สาวขึ้นสาวลงนะฮะแต่ว่า
อ่า
สาวขึ้นสาวลง
ใช้ <laughs> แต่แต่สักพักหนึ่งถ้าหากว่าเรามีการแก้ไขแล้วตรงนี้ก็ปลอดภัยนะฮะใช้ได้ผลชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ทีนี้
อืม
อืม
ครับ
อืม
แล้ว แล้วภูมิสมดุลทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นยังไงคะ
ครับ ครับโอเคนะครับเอ่อเรามาดูกันว่าเมื่อกี้ปิดภูมิสมดุลก็คือว่าเราจะสร้างเม็ดเลือดขาวของเรา
ค่ะ
ให้มันไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป
ครับ
ไม่หลั่งสารที่ทำลายกระดูกมากเกินไปนะครับ
ครับ
อืม
แล้วเราก็ป้องกันอาการอักเสบนะครับเราลองมา
ครับ
ค่ะ
ดูนะครับผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจากงานวิจัยนี่คือแคปซูลแป้งนะฮะ
ค่ะ
สารสามตัวซึ่งหลั่งเยอะเกินไปก็คือสารสามตัวนี้นะครับแคปซูลของเราเนี่ยคือกินเข้าไปแล้วแสดงโดยสีเข้มนะครับ
อืม
สิบห้าวันมันจะลดลงมานะครับแล้วก็ลดลงมาเหลือ
อืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกตัวหนึ่งเหลือเหลือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะอีกลงมาเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งหมดเนี่ยคืออาการข้อเข่าเสื่อม
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อต้นเหตุของข้อเข่าเสื่อมมันลดลงไป
ค่ะ
เราก็ก็ปกตินะครับ
อืม
ครับ
นี่คือภูมิสมดุลที่เราสร้างขึ้นมาเดิมที
อืม นี่คุณสมดุลค่ะ
ค่ะ
มันมากเกินไปนะครับต่อมาครับเราก็จะพบว่าสิ่งที่เราให้เข้าไปเนี่ยจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองกระบอกใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยมีการสร้างมวลกระดูกอ่อนขึ้นมา
อืม อ
ที่ระหว่างชั้นสองข้อทุกข้อเนี่ยจะมีกระดูกสองชิ้นมันขัดกันอยู่
ื ม อืม ค่ะ
ครับ
ถ้าเราสร้างมันขึ้นมาได้เราก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ
ก็ไม่ปวดแล้ว
ก็ไม่ปวดแล้ว
อา
เนี่ย
แล้วเราก็จะพบนะครับคนที่ใช้เนี่ยเดิมทีต้องไปผ่าเข่า
ค่ะ
สี่ห้าปีก็ไม่เห็นมีไปผ่าเข่าเลยนะครับ
อา
อืม
จนกระทั่งปัจจุบันนี้
นานไหมคะกว่าที่เราจะรู้สึกดีขึ้นมาเราไม่เจ็บไม่ปวด
ภายใน
ประมาณ
ภายในสิบห้าวันจากการทดสอบของเราเนี่ยสิบห้าวันต้องเริ่ม
โอ๊ยตายแล้ว
อา
รู้สึกนะครับ
เดี๋ยวต้องให้แม่
อยากลอง
ครับ
ลอง
เลยอะไม่ต้องแม่เลย
เอา
ใคร
เนี่ยแหละ
เราเหรอ
ใครใครสนใจ
แม่เนี่ยแหละอยากลองเลย
ปัจจุบันนี้เราบอกว่าเราบอกง่ายๆครับถ้าถ้าต้องการหยุดเป่าขวด
ค่ะ
หยุดเป่าขวดเฉยๆนะครับ
คือหยุดปวดเข่า
ใช้ชุดเล็ก
ใช้ชุดเล็กก่อน
ถ้าต้องการหยุดเป่าขวดอย่างทรมานใช้ชุดใหญ่
จ้ะ อ
ค่ะ
สัมผัสได้ประสิทธิภาพได้เริ่มตั้งแต่วันที่สิบห้าเป็นต้นไป
า
โอเคค่ะ
หมายเลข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 
ไม้เล็กไม้เล็กไรอะ
ไม่เล็กที่โทร
ขึ้นเมื่อกี้นี้ขึ้นมาแล้ว
หนึ่งหนึ่งห้าสี่
นะครับ หนึ่งหนึ่ง
ห้า
ห้า
สี่
สี่ใช่ไหมทีมงาน
ใช่ค่ะหนึ่งหนึ่ง
ใช่ครับ
หนึ่งห้าสี่แล้วเว็บไซต์อะไรครับ
ห้าสี่
นี่ขึ้นไปแล้วครับ บิม
บีมร้อยดอท
ร้อย
คอม ครับ
ดอทคอม เมื่อกี้ใครจดไม่ทันก็ลองโทรไปสอบถามดูหรือว่าเข้าไปที่เว็บนี้ดู ขอบคุณคุณหมอมากนะครับขอบคุณอาจารย์มากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ขอบคุณค่ะ
พัก
สวัสดีครับ
อาจารย์
กันแป๊บหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย